สวัสดีค่ะโมเม nattapron Srisawad ค่ะ ปกติแล้วนะคะโมเมจะรับงานนะคะเป็นพิธีกร MC นะคะแล้วก็พริตตี้ค่ะ และสำหรับงานล่าสุดของโมเมนะคะก็จะเป็น MC นะคะของบริษัทนะคะ Sirichai motor sale lopburi นะคะเกี่ยวกับพวกบิ๊กไบค์นะคะจากทางโซนยุโรปค่ะเดี๋ยววันนี้โมเมก็จะลองโซนคร่าวๆให้ได้ฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับทุกท่านเลยค่ะที่อยู่บริเวณบูธกิจกรรมของ Sirichai motor sale lopburi ค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธกิจกรรมของเราในงานฤดูหนาวจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ค่ะ กับดิฉัน MC โมเม nattapron Srisawad นะคะ และวันนี้ค่ะเราต้องขอนำเสนอเลยสำหรับแบรนด์ Big Bike นะจากทางโซนยุโรปถึง สาม แบรนด์ด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะอย่างแบรนด์แรกเลย MV Agusta ค่ะ แบรนด์ที่ สอง เค ที เอ็ม และแบรนด์ที่สาม b e d e l y นั่นเองนะคะ ใครที่บอกว่าชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีความรักหลงใหลในชาว biker วันนี้คุณสามารถเดินเข้ามาได้เลยที่บูธกิจกรรมของเรานะคะ เพราะว่านอกจากโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ เรามีของแถมอีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นค่ะสำหรับแคมเปญนี้มีเงินเพียงแค่ ห้าพัน บาท คุณสามารถออกรถขับกลับบ้านไปได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจค่ะวันนี้คุณมาได้เลยนะคะที่บูธ Sirichai motor sale lopburi ของเรานั่นเองค่ะ